โทษทีนะ นี่โต๊ะประจำกลุ่มเราอะ แนนโนเด็กใหม่ใช่ปะ อืม ปกติกลุ่มเราอะไม่ได้รับใครเข้ามาพร่ำเพรื่อหรอก แต่นี่เห็นว่าแนนโนเป็นเด็กใหม่ หิวข้าวแล้วอะ ผลข้อสอบจนเมื่อยมือไปหมดเลย
จริง เมื่อยหมดแล้วอ่ะ เหนื่อยก็เหนื่อย นาน่าทัพพิมจะกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อให้ก็ได้
เราข้าวมันไก่ งั้นเอาด้วย บ๊ายบายนะเพื่อนๆ คำว่าเพื่อนแท้ของพวกเธอ หมายถึงการเป็นเบ๊เหรอ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ ใครเป็นเบ๊พวกเราเป็นเพื่อนกันต่างหาก
เพื่อน เพื่อนที่คอยทำนู่นทำนี่ให้ เพื่อนที่คอยทำชีทสรุปให้ เพื่อนที่เสี่ยงเข้าไปแก้คำตอบให้ โดยที่มีเงินเป็นของแลกเปลี่ยน ไม่ต่างอะไรกับลูกจ้างอะเหรอ ไม่ต้องมาทำใส่ซื่อหรอกยูริ แล้วยูริก็ไม่พอใจ ที่แนนโนมาปาดหน้าแย่งงาน
กลับมาแล้วค่ะ
อืม
แอนโนเพื่อนยูริค่ะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้
ไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
เพื่อนๆหนูเขาจ้างหนูติวข้อสอบอ่ะ
หนูมีเพื่อนที่ดีจังเลยนะลูก
นี่เราก็จะมีรูปคู่ด้วยกันรูปแรกแล้ว
จริงๆแล้วก็ทำได้นี่นะ
ทำอะไรอ่ะ
สิ่งที่ยูริพูดมาทั้งหมด ยูริก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ความลับไง หนึ่งสองสามได้แหละยูริไปปิ้งบาร์บีคิวต่อไป นาโนขอน้ำด้วยนะ โอ๊ยขอโทษ ให้นาโนไปหยิบเสื้อตัวใหม่ให้ไหม รีบๆเลย ยูริ มันยังไม่สุกอ่ะ